คราวนี้จะมาทดสอบนะครับแอมป์วินเทจเสียงดีนะครับมาจากญี่ปุ่นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ HITACHI LO-D นะครับ HITACHI LO-D นะครับ HA 202นะครับตัวนี้นะครับ HA 202นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับเบสแหลมปรับได้ปกตินะครับเป็นระบบกึ่งสัมผัสนะครับเป็นสัมผัสได้นะครับแล้วก็มีไฟวิ่งนะครับ มี volume แบบดิจิตอลนะครับกดสัมผัสได้นะครับใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มี balance มี loudness ให้นะครับ ต่อกับ phono ได้นะครับต่อลำโพงได้2คู่นะครับ2คู่4ตู้นะครับตัวนี้ ผลิตปี 1983 นะครับ 1983 ก็ ประมาณ ร่วม 40 ปีแล้วนะครับร่วม 40 ปีแล้ว ตัวนี้เนี่ย กำลังขับของเขาข้างละ 50 วัตต์นะครับ 50 วัตต์บวก 50 วัตต์ RMS นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับภายในนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเครื่องภายในครับอะไรเดิมๆทุกอย่างนะครับไม่มีซ่อมนะครับ volume ต่างๆนะครับทุกตัวก็ยังเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่ครับด้านหลังต่อลำโพงได้2คู่นะครับ2คู่4ตู้นะครับสภาพสวยอยู่นะครับสภาพสวยเดิมๆนะครับไม่มีคำว่าซ่อมนะครับ มาจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลยนะครับ ผมปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ เครื่องแข็งแรงอยู่นะครับเครื่องของเขานี่ แข็งแรงนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดสัญญาณเพลงให้ฟังเลยนะครับตัวนี้นะครับลองฟังเสียงดูนะครับ
พี่นี้ไง
นี่ครับปรับเบสได้นะครับตัวนี้ครับ
คนหัวใจเดิม ไม่เคยเติม รักใครให้ใจเพิ่มเลย
นี่ครับ balance นะครับ
ยังหัวใจเก่ายังคอยเฝ้า
ตัวนี้ loudness นะครับ
รัก
สัมผัสเบาๆก็ทำงานแล้วนะครับ
ดังเคยใจมันอยู่ เฉยเฉย มันเบรกเหมือนเอ็กซเรย์ พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่ เคยเสริม เพิ่มใจของใครปนเป ในใจ ของพี่เธอยังเป็นที่รักโอเค ไม่เคยเปลี่ยนเวียนรักหันเห ทายเท ไปให้ใคร ใจพี่ซื่อๆมันก็ยังซื่อเหมือนเก่า อยากรู้ใจของเจ้า ยังซื่อเหมือนพี่บ้างไหม เขาว่าผู้หญิงใกล้ความหวานไม่นานเปลี่ยนใจ ถ้าเธอเป็นอย่างนั้นไป คงมีใครสักคนโชคดี พี่นี้ไงยังหัวใจเดิม ไม่เคยเติมเพิ่มใครลงไปสักที ยังใช้หน้าเก่าหัวใจเรานั้นยังดี พี่คอยเก็บรักษาเช่นนี้ กี่ปีก็จะไม่ลืม พี่นี้ไงยังหัวใจเดิม ไม่เคยเติมเพิ่มใครลงไปสักที ยังใช้หน้าเก่าหัวใจเรานั้นยังดี พี่คอยเก็บรักษาเช่นนี้ กี่ปีก็จะไม่ลืม
โอ้เบสดีมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเบสสุดยอดเลยนะครับกลางแหลมก็ใสชัดเจนนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับกำลังขับสูงอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ